พร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมเนาะโอเคห้าสี่สามสอง
อ่า คำถามแรกให้อวยพร Lazada เก้าปีเลยค่ะ
อ่ะ
เออ
โอเคครับ
ครับผม
ก็ขอให้ Lazada นะครับอยู่คู่กับพวกเราประชาชนไทยอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ครับ
ขอให้มีโปรโมชั่นโค้ดลดเยอะๆนะครับ
อืม
แบบนี้ตลอดไปครับ
ครับผม มาสนองนี้นักช็อปแบบพวกเรากันต่อไปนานๆเลยนะครับขอโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ไปนานๆเลยครับ
ครับผม
อืมเราอยากซื้อกัน Lazada item ที่ต้องมี
item เออ
อืม
item ที่ต้องมีใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
อ๋อ
ใช่แบบอยากได้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมครับตอนนี้
ครับของผมก็ตอนนี้เน้นไปทางพวกอุปกรณ์แมวครับแบบว่าจะเป็นพวกเอ่อของเล่นแมวที่นอนหรือแบบน้ำพุอะไรเงี้ยเขามีหมดเลยครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับ
เรามีเคล็ดลงเคล็ดลับในการช็อปกับแบบทาง Lazada อะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมของผมก็จะกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนครับ แล้วก็รอแคมเปญตอนเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็กดซื้อตอนนั้นพอดีก็ได้ส่วนลดเยอะครับ
อ่ะของพี่ไบร์ทครับ
พี่ไบร์ทอะคะ
ครับของผมก็คล้ายๆครับแต่ของผมจะเป็นเน้นเก็บคูปองคือคูปอง Lazada เขามีเยอะมากมันลดหลายชั้นหลายต่อมากเงี้ยก็เก็บให้ครบทุกอันครับก็จะได้ราคาที่เป็นดีลที่แบบคุ้มค่าที่สุดครับผม
อืม ใช่ ครับ ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแบบเชิญชวนช็อปกับทาง Lazada หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับมาช็อป Lazada กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขามีโปรดีโปรเด็ดจริงๆครับลดเยอะมากจริงๆครับ
ครับ อืม ครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับก็จะเป็น
ครับผม
Lazada เอ่อ
Surprise Birthday Sale ครับผม
ใช่ครับก็จะลดเยอะมากๆและมีส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่ครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีส่วนลดเนี่ยมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเลย
ครับยังไงก็ เออใช่ใช่ใช่ครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคถามถึงโชว์พิเศษหน่อยค่ะสำหรับปาร์ตี้ในครั้งนี้เออเราเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับจริงๆก็มีมีเพลงที่เหมือนเราได้ไม่เคยร้องที่ไหนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่รอบนี้เราก็เตรียมเพลงที่แบบเป็นเพลงใหม่ที่เราไม่เคยร้องที่ไหนมาด้วยแล้วก็ทำเป็นโชว์ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอยากให้ดูในไลฟ์แล้วกันครับ
อืม ครับ
โอเคถามถึงผลงานค่ะผู้การเห็นว่าจะเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นภาพยนตร์เวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็น
อืม
หนังเรื่องแรกในชีวิตของพวกเราสองคนด้วยใช่ครับ
อืม
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ของผมคนเดียวของผมคนเดียว
อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่าในฐานะที่แบบเป็นเรื่องแรกของเราก่อนนะ
ของวินคนเดียวเลยกัน
เออเรารู้สึกไง
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็ตื่นเต้นครับ
ได้เข้าไปแบบในโรงฉาย
แล้วก็คือการที่เป็น The Movie เนี่ยคือการที่เอาซีรีส์มายำรวมกับที่ผ่านมา
อืม มาร้อยเรียงใหม่
ร้อยเรียงใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อืม
ก็จะได้ไปเรียกว่าไปร่วมดูกับแฟนๆ หลาย ๆ คนแบบคนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็จะได้ดูในโรงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็วินว่าน่าจะเป็นบรรยากาศใหม่อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับชมครับ
ใช่ครับ ครับ
พอรู้ว่ามีโปร
สารวัตรพายก็ตัวเบลเลอร์เลยครับตอนนี้
ครับ
พอรู้ว่ามีโปรเจกต์นี้จริงๆตื่นเต้นไหมคะ
จริงๆก็ตอนตอนแรกก็ตื่นเต้นครับคือเราก็แบบเราก็เราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องยังไงกันต่อนะเพราะว่าอย่างคู่กันเราก็เราก็เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้เราก็เหมือนตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นกับว่าเราจะไปทางไหนต่อแต่พอเราได้ฟังเนื้อเรื่องได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคมันน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆที่แฟนๆหรือว่าคนที่ยังแม้แต่ยังยังไม่เคยดูซีรีส์เนี่ยเข้ามาดูกันในโรงแล้วก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่มันใหม่ๆแล้วก็เป็นความสุขแน่นอน
อ่ะอย่างฉากความฟินใน
ครับ
เออความฟินมันจะ
ภาพยนตร์มันจะมากกว่าในซีรีส์ไหม
มากกว่าซีรีส์ไหมครับ
ต้องไปดู
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้พี่ไบร์ท
นิดนึงอ่ะ
เออนิดนึง
ก็มีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับคือเราเรียกว่าโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
ไปลองดู เอออ่ะ อ่าครับ
อืม คาดหวังอะไรไหมไบร์ทวินพอแบบว่าเออมันอยู่เข้าไปในโรงฉายแล้วนะมันไม่ได้
อ๋อ จริงๆคาดหวังให้
ซีรีส์
แฟนๆมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนผมว่าให้หายคิดถึงแล้วก็ให้ให้เหมือนเป็นเป็นอีก moment หนึ่งดีๆเหมือนได้ส่งสารวัตรไทยกลับเข้าสู่โลกของนิยายไปด้วยกันแล้วกันกับหนังเรื่องนี้ครับ
ครับ
เห็นจะมีฉายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับจริงๆก็เหมือนจะมีเหมือนก็น่าจะมีหลายๆประเทศแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่พร้อมพร้อมกันเลยเนาะครับ
ใช่จะพร้อมกันทุกประเทศเลยครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูว่ามีประเทศไหนบ้างครับ
ครับ
อืม
อันนี้ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเป็นพิเศษไหมคะเผื่อมีโอกาสแบบ say hi กับแฟน
เออคุณนิจิวะ
อ่า
เออ
อาริกาโต
คือเราพอจะพูดได้อะไรอยู่
นิดหน่อย
ได้เท่านี้เลยครับ
เติมเต็มอ๋อคือจะมีไปเรียนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มอย่างนี้ไหมอ่ะ
ก็ถ้ามีถ้ามีเวลาก็อยากน่าสนใจครับเพราะว่าก็ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วการ์ตูนการ์ตูนก็ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ก็คือรับรองความฟินจิกจิกหมอนยิ่งกว่าไหม
กินจุดหมอ
ก็ต้องไปดูกันเลยครับเราไปดูในโรงครับ
confirm หน่อย
อืม
ไม่ spoil เลยครับ
เอาให้ฝากหน่อยนะว่าจะเข้าฉายวันไหน
ฝาก
อืม
อะไรยังไงครับ
ครับผม
ครับผม
พี่วิน
ก็จะอ่า
ยี่อ่ะ อ่ะยาวเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดีกว่าครับ
อะไร อ่ะครับโอเคครับยี่สิบสองเมษายนนี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกสิ
อ่า ทั่วโลกเลย
ใช่พร้อมกันทั่วโลกเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะเราคู่กัน The Movie ครับผมยังไงก็สนุกมีความสุขแล้วก็ฟินไปพร้อมๆกันแน่นอนครับ
ครับ
อืม
โอเคคราวนี้พี่ขอถามนิดนึงค่ะย้อนไปตอนนั้นที่มีแบบข่าวขู่ฆ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเออ
ถูกค่าเอออืม
ถึงไหนแล้ว
ครับก็ตอนนี้ก็ให้ทางช่องเป็นคนจัดการครับ
อืม
อืม
ก็ทางช่องก็มีประสานกับทางทนายดูกันว่าทำยังไงต่อไปครับผม
ค่ะ
อืม
อย่างตัวเราเองต้องมีการระวังตัวมากขึ้นไหมคะ
เออ
อืม
อืมจริงๆก็ระวังมากขึ้นนะครับเพราะมันมีข่าวมาเงี้ยเราก็เริ่มกังวลนิดหนึ่งแล้วว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามระวังตัวเองมากขึ้น
เออ
อย่าง
ครอบครัวว่าไงบ้างคะครอบครัวพี่เบน
ครอบครัวก็ให้กำลังใจครับแล้วก็คอยระวังช่วยกันแหละช่วยกันและกันครับ
อืม
อ่ะแฟนคลับบ้างค่ะมีมาส่งกำลังใจตามคอมเมนต์หรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ก็มาแฟนๆก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับผมก็จะระวังตัวเองดีๆครับ
อืม
อืมอันนี้ขั้นตอนมันเป็นในส่วนของถึงไหนไบร์ทวินพอจะทราบไหมว่าเออไปแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วหรืออะไรไงที่เท่าที่เราพอทราบ
ที่พอทราบเหมือนจะกำลัง
ในเรื่องนี้
<laughs> คุยกับทนายอยู่ครับ
กำลังรวบรวมใช่ไหม
กำลังรวบรวมเนาะ
รวบรวมอยู่ครับ
ครับ
อืม
อ่ะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีขึ้นเทรนด์ทวิตขึ้นเทรนด์บ่อยมากเป็นยังไงบ้างชินหรือยังคะ
เพื่อนเตือนบ่อยมากพวกเราเออ
ชินหรือยังเอ่ยเทรนด์อันดับหนึ่ง
อันขึ้นเรื่องไหนนะครับ
มีเอ่อเรื่อง movie แล้วก็เรื่องที่เอ่อยอดตามใน
อ๋อ
ยอดตามในทวิต
ทวิตเตอร์
อืม
อ๋อ
ของทั้งสองคนเลย
เหรอครับ
ไม่ไม่แน่ใจจริงๆช่วงนี้แบบพวกเราทำงานกันค่อนข้างเยอะแล้วก็
อ่ะ
ครับ
จริงๆเล่นโซเชียลน้อยลง
อืม
เยอะเหมือนกันครับเพราะว่าก็ต้องเหมือนกับอยู่ในช่วงถ่ายโฟและถ่ายหนังด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ
อืม
concentrate กับงานที่ทำตรงหน้าอยู่ครับตรงนี้ก็จะอาจจะห่างๆจาก
อืม โซเชียลไปบ้าง
จากโซเชียลมีเดียไปเยอะไปมากไปพอสมควรเหมือนกันครับ
อืมพอได้ขึ้นตลอดรู้สึกไงแฟนคลับเหมือนแบบเออ support พวกเราตลอดทำให้ขึ้นเทรนด์อยู่ตลอดนะอะไรเงี้ย
บางที บางทีก็แอบรู้สึกผิดนะรู้สึกว่าแบบเขาว่าแบบคิดถึงเขาแบบเรียกอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ทำงานอยู่ตรงหน้าเรา
อืม
concentrate จริงๆจนบางทีจน tag ลงหายไปแล้วเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยก็แบบจริงๆก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแต่ว่าจริงๆถ้ามีโอกาสวันไหนถ้าเห็นเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยแน่นอน
อืมใช่ อืม
ก็เห็นมีแฟนๆแบบตั้งแฮชแท็กแบบเรียกร้องเลยว่าเออให้ให้ส่งอ่าลงรูปหน่อยก็ได้เพราะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกอะไร
อัปเดตตัวเองหน่อย
ก็มี
เขาหน่อยไหม
อัปเดต
เออก็แบบ
เออ
คิดถึงหน้าน้องวิน
<laughs>
ใช่ไหม
อันนี้บอกเขาหรือว่า
ที่ไบคิดอะไรนะบอกเขา
เออแฮชแท็กครับ
อ๋อ
หรืออะไรโอ
สอนออะไรนะ
้ยเออ
สอนอบอ
เออ
ส
เออ
เออ
โนบอลใช่ไหมครับใช่
ใช่
ก็จริงๆถ้าวินมีโอกาสได้เห็นจังหวะตอนที่เขาเล่นแท็กกันอยู่พอดีวินก็จะพยายามเข้าไปร่วมร่วมด้วยครับเพราะว่าก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกันครับผม
อืม
อ่ะให้ไบร์ทอ้อนแฟนๆนิดนึงค่ะ
อืม
ครับคิดถึงเหมือนกันครับช่วงนี้ถ้าหายหน้าหายตาไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับกำลังตั้งใจทำงานมาให้แฟนๆได้ชมแน่นอนครับ
เออ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานเลยค่ะทั้งหมดที่มีอยู่
คือใครฝาก
ครับก็ ฝากด้วยครับเอ่อเพราะเราคู่กัน The Movie ครับก็เดือนหน้าจะได้ดูพร้อมๆกันแล้วยี่สิบสองเมษายนนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยังฝากซีรีส์ เอฟ โฟร์ ของพวกเราด้วยนะครับทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ ครับผม
โอเค
โอเค
ขอ insert กล้องวิดีโอ
เสิร์ชก่อนนะ
ได้ครับ
ต่อไป